สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาอีกแล้วนะคะ แม่ประวิทย์จะทำผัด ฟักทองใส่ไข่ค่ะ อ่ะขั้นตอนแรกนะคะ นี่ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีฟักทองค่ะมีไข่สองลูกแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีหอมกระเทียม กะปิเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะ น้ำมันใส่กระทะ กระทะร้อนละน้ำมันใส่กระทะเลยนะคะ น้ำมันใส่กระทะ ก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ เครื่องก็จะมีกะปิ หอมกระเทียม แล้วก็เกลือนะคะ น้ำมันลงไปผัดค่ะ เอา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 เครื่องลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมค่ะ พอหอมแล้ว แล้วก็ไข่ใส่ไข่สองฟองนะคะ ใส่ไข่สองฟองลงไปนะคะ อาหารแบบบ้านๆกินง่ายๆค่ะอาหารแบบบ้านๆกินง่ายๆทำง่ายๆ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ฟักทองลงไปเลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ ฟักทองลงไปผัดเลยค่ะ ผัดกับไข่เลยนะคะ อ่าค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำลงไป เพื่อให้ฟักทองเขาสุกนะคะ อืมรอฟักทองเดือดนะคะ ค่ะ ฟักทองสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็ โอ้ กลิ่นหอมค่ะ ตัก ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ อือหือ อืม นี่ค่ะ ผัดฟักทองก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้แม่ประวิทย์ทำอาหารเช้าผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ